เฟสโนครับ
เออคุณไม่เคยเห็นคนคนนี้เลยเหรอ
ไม่ครับ
ดูดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรัตดาเนี่ย <coughs> ทำงานอยู่ที่นี่เนาะ
ครับผม
ทำอะไรอยู่ฮะ
ทำแบตเตอรี่ครับ
แล้วเคยเป็นลูกศิษย์วัดที่นี่ไหม
ครับ ก็มากินแต่ก่อนก็มากินข้าวอยู่ที่นี่ประจำมานอนอยู่นี่สองเดือนก่อนหางาน
อ๋อมานอนอยู่ที่วัดวัดอะไรเนี่ยนะ
วัดวิเทศ
วัดเนี่ยนะวิเทศ
ครับ แต่ก่อนมาก็
วัดวิเทศธรรมรังสีเนี่ยนะ
ครับ
มานอนสองเดือนก่อนจะไปหางาน
แต่ก่อน ครับ หาหาหางานได้แล้ว แต่ว่าไม่มีที่ไป
แล้วโบสถ์อยู่นี่ป่ะ
<laughs> ครับ เคยอยู่นี่
โบสถ์ที่วัดนี้เลยหรือว่าโบสถ์ที่อื่นแล้วมันประจำพรรษาที่นี่
ไม่ไม่ มาอยู่ที่นี่
อ๋อ
เคยมาอยู่ที่นี่ มาแวะมาอยู่ที่นี่
แล้วตอนที่อยู่มาสองเดือนนี่ หมายความว่าอยู่ทั้งอยู่ในพระเหลืองหรือว่า
ไม่ออกมาแล้ว
สึกแล้วอ๋อสึกแล้วแต่มานอนอยู่ที่นี่สองเดือนเพื่อจะหางาน
ครับ
อ๋อแล้วผมเห็นมา มาตัดหญ้าให้วัด บ่อยไหมที่นี่
ไม่ไม่นานๆผมเข้ามาทีเพราะว่าฝนตกไง
อ๋อเห็นหญ้ามันยาว
ฝนตกผมก็เลยเข้ามาดูน้ำในสระ
อ๋อมาดูน้ำสัตว์แล้วทำอะไรต่อ
ดูน้ำในสระผมก็เลยไม่มีอะไรทำก็เลยตัดหญ้า
แล้วปกติ ก่อนก่อนหน้านี้มาช่วยอย่างอื่นด้วยป่ะ
ก็มามามาบ่อยๆเวลามีงานก็มาครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อแล้วแล้วคนอื่นมาช่วยตัดหญ้าไม่หรือมีคุณรัตดาคนเดียวเนี่ย
ก็มา ก็มาก็ไม่มีแต่ผมหรอก
อ๋อคนนึกว่าใครว่างก็มาว่ากันนะ
พอดี ครับใครว่างก็มา
เพราะว่าวัดนี่มันที่มันเยอะมาก
ยี่สิบเอเคอร์อาจารย์
ยี่สิบยี่สิบเอเคอร์นี่ผม
ถึงถึงนู่น
ผมเห็นแค่ตัดหญ้าอย่างเดียวก็แย่แล้ว
ๆคิดเป็นไร่ในประมาณห้าสิบ
นะ
ห้าสิบไร่นะ
ห้าสิบไร่อ่ะ
พื้นที่เยอะ
โอ้โห เอาครับตามสะดวกครับ
ครับครับ
ดำเนินการตัดหญ้าเลย
<laughs>
ติดเครื่องหน่อย
อ่าติดเครื่องแล่นแล่นไปหน่อย
ไม่ต้อง เอาตัดเถอะครับตามสะดวก
เมื่อกี้เอ่อ
ทำทำเถอะครับ
ฮะ โอเคครับฝนฝนจะมาแล้วอาจารย์
โอเค เดี๋ยวฝนตกจะจะยากเนาะ
ครับผม
เอาไปไปเลยครับตามสะดวกเลย ที่วัดนี่พื้นที่กว้างขวางมากนะครับ นี่คือตัวอย่างของการร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆ ใครว่างก็มา อย่าลืมว่าที่สหรัฐอเมริกานี่ ค่าแรงงานนี่ถ้าจ้างเขาตัดหญ้านี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ ราคาหลายตังค์ นี่ก็ได้แรงงานจาก ประชาชนคนไทยที่นี่ครับ
เป็นป้ายวัด
ที่เขาช่วยเหลือกัน วัดกลายเป็นของชุมชนจริงๆโดยสภาพแวดล้อม โดยพฤติเหตุแวดล้อมนี่ ถ้าไม่ได้ร่วมไม่ได้แรงงาน หรือว่าได้ น้ำจิตน้ำใจของประชาชนนี่ก็วัดก็ตั้งยากเหมือนกันครับ วัดนี้ ทำเหมือน กับอยู่เมืองไทยจริงๆครับเนี่ย แม้แต่ป้ายชื่อก็ดี นะครับ สภาพก็กว้างขวางเหมือนวัดใน ต่างจังหวัดบ้านเราครับ ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า เอ่อ ความ ร่วมแรงร่วมใจของประชาชนที่สร้างวัดนี้น่าจะ เล่าสู่ให้พี่น้องได้ ทราบกันนะครับ ที่เห็นไกลลิบๆนั่นคือ ตัววัด โบสถ์ และหอระฆัง